สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ World Watcher จับตาประเด็นโลกค่ะ อยู่กับปอมชารีฎาพรหมโยธี และสำนักข่าว efinanceThai มีข่าวมีโอกาสนะคะ วันนี้ก็เข้ามาสู่อีก episode แล้วนะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ปีใหม่และปี 2566 กันแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะเป็นไงกันบ้างตลอด 1 ปีที่แล้วที่ผ่านมานะคะ ปีนี้มาลุยกันต่อนะคะ และท่านใดที่เข้ามาเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กด Follow ให้เราด้วย มีปุ่มไหนที่จะช่วยทำให้เราได้แชร์ไปถึงเพื่อนๆของคุณผู้ชมนะคะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะ จะได้แชร์ความรู้ต่างๆนะคะ ส่วนประเด็นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะมาจับตาเกี่ยวกับเรื่องของสแตนเลสค่ะ คุณผู้ชมบอกว่าสแตนเลสยังไงอะมันมีอะไรเหรอทำไมต้องฟังด้วย คือเรื่องนี้จะบอกว่ามันเป็นวัตถุดิบหลักที่ต้องมีในทุกๆอุตสาหกรรมในโลกนี้ เพียงแต่เราไม่รู้เองเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาจะดูนะคะว่าความสำคัญของตัวสแตนเลสมันคืออะไรนะคะ มันมีปัจจัยอะไรที่มาช่วยสนับสนุนในเรื่องของราคาสแตนเลสกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ผู้ที่จะรู้ดีที่สุดนะคะ ก็คือทำธุรกิจอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสแตนเลสนั่นเองค่ะ นั่นก็คือทางด้านของบริษัทไทยเยอรมัน Products จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า TG Pro วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันค่ะกับทางด้านของคุณธนงค์ลีลาประชากุลนะคะ ซึ่งเป็นผู้บริหารของ TG Pro ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณ X เลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ คือหลายๆคนตอนนี้กำลังมองกันอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงมันมีการงานวิจัยกันออกมานะคะว่าสแตนเลสเนี่ยจะมีมูลค่าถึง 1.66 แสนล้านบาท ไม่ใช่ล้านบาท แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในปี 2572 นะคะ เพราะว่าอุตสาหกรรมทั่วโลกเนี่ยต่างหันมาใช้สแตนเลสกันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วมันก็เติบโตไปกับอุตสาหกรรมภาคของอุตสาหกรรม น้ำมันก๊าซธรรมชาติอาหารเครื่องดื่ม อุตสาหกรรมผลิตไฟฟ้า ปิโตรเคมีเคมี คือแทบที่จะอยู่ในทุกอุตสาหกรรมกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้น เดี๋ยวเราอยากจะให้ทางด้านของคุณ X เล่าสั้นๆนิดนึงว่า TG Pro เนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
ครับ TG Pro นะครับเราเป็นผู้ผลิตนะครับท่อแล้วก็แผ่นสแตนเลสนะครับที่ ประเทศไทยที่จังหวัดระยองครับผม เราผลิต มาปีนี้ปีที่ 46 แล้วครับ เป็นผู้ผลิตรายแรกและรายเดียวในประเทศที่สามารถทำท่ออุตสาหกรรมได้ถึง 20 นิ้วครับผม
ค่ะ คือตอนนี้เรามีในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมัน cover หรือว่ามีอะไรยังไงบ้างอะคะ
เรา มีผลิตภัณฑ์นะครับ wide range มากๆนะครับ
ค่ะ
กลุ่มแรกเลยที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้หรือที่ทุกคนจะเห็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือราวบันไดนะครับราวกันตกที่เห็นตามห้างหรือว่า
อืม ค่ะ
ตามสะพานข้ามถนนนะครับที่เราเห็นเป็นสแตนเลสทั้งหลายหรือแม้แต่เวลาวันนี้เราใช้ BTS ใช้ MRT แล้วก็จะเห็นงานสแตนเลสไม่ว่าจะเป็นในลิฟต์ก็ดีหรือว่า
ค่ะ
บน บันไดเลื่อนนะครับผม อันนี้คือในสิ่งที่ถ้าเราบอกว่าสแตนเลสใช้อยู่ในชีวิตประจำวันหรือแม้แต่ช้อนส้อมที่วันนี้เราใช้อยู่ครับมันก็จะเป็นสแตนเลส
ค่ะ อา
ครับผม
ใช่ ค่ะอะทีนี้มาถามนิดหนึ่ง
ครับอันนี้ก็
ในส่วนของตัวสแตนเลสเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรอะคะคุณเอ็กซ์คะ
คือหลักๆนะครับสแตนเลสมันก็จะประกอบไปด้วยเหล็กนั่นแหละ ประกอบด้วยเหล็กนะครับแล้วแต่ว่ามันจะมีส่วนผสมของโครเมียมนะครับแล้วก็นิกเกิลเข้ามาผสมทำให้กลายเป็นสแตนเลส
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ซึ่ง พอดีตะกี้ได้ยินเรื่องถึง ทำไมราคาหรือว่าสิ่งต่างๆของสแตนเลสเนี่ยราคาเหมือนกำลังขึ้นหรือว่าเทรนด์ในการเปลี่ยน
อืม
การใช้งานนะครับ ทำไมคน ทั่วโลกถึงต้องมาใช้สแตนเลสคืออย่างแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
คือสแตนเลสจริงๆมันมาจากภาษาอังกฤษคำว่า stainless stain ก็คือพวก
ค่ะอืม รอยเปื้อนอะไรเงี้ย
รอยเปื้อนพวกสนิมพวกเวลา
ค่ะ ค่ะ
คือของสกปรกครับ less ก็คือไม่มีเพราะฉะนั้นก็คือ วัตถุดิบสแตนเลสเนี่ยมันสะอาด
ค่ะอา
มันสะอาดกว่าเหล็กมันไม่มีสนิมมันไม่มีแร่ตกค้าง
ค่ะ
ครับอุตสาหกรรม
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยก็เริ่มจะต้องเข้ามาใช้
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมน้ำดื่ม นะครับหรือแม้แต่
อืม
พวกบำบัดน้ำเสีย นะครับซึ่งใกล้ที่สุดที่เราเคยไปดูเนี่ยก็อาจจะเป็นโรงบำบัดน้ำเสียที่จะ
ค่ะ
ตรงสวนจตุจักร ครับที่มันมีอยู่ครับผม ทำให้เนี่ย product พวกนี้มันเริ่มกลับมาใช้หรือเป็น wide range มากขึ้นในชีวิตประจำวันของพวกเรา ครับผม แล้วก็เรื่องความเงาที่มันสวยงามนะครับพอตกแต่งเข้าไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้คนนิยมใช้
ค่ะ
ซึ่งบางทีเนี่ยเราเดินเข้าไปในลิฟต์เรานึกว่าเป็นกระจก จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆที่มันไม่ใช่กระจกนะครับมันคือสแตนเลสขัดเงาให้มันเหมือนกระจก
อ๋อ
ครับคือเพราะฉะนั้นมันเป็นสินค้าที่อยู่ใน
ค่ะมันก็เลยเป็น ที่นิยม
everyday เลยเพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยอาจจะไม่เคยสังเกตหรือไม่เคยเห็นเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะอาทีนี้การเคลื่อนไหวของราคาสแตนเลสที่ผ่านมาเอาเฉพาะแค่ปี65ก่อนมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ราคาเคลื่อนไหวนะครับช่วงกลางปีเนี่ยเป็นช่วงที่ราคาสแตนเลสขึ้นไปสูงที่สุด นะครับถ้าตีเป็นบาทต่อกิโลเนี่ยอยู่ประมาณสัก130ถึง150บาทต่อกิโลครับแต่ช่วงนี้ราคาสแตนเลสได้มีการปรับตัวลงมาอยู่ที่ประมาณ110บาท ต่อกิโลครับผม ซึ่ง
อืม
ก่อนหน้านี้มันลงไปเยอะกว่านี้แต่ตอนนี้มันเริ่มกลับขึ้นมา ราคาสแตนเลสเนี่ยครับส่วนใหญ่มันจะขึ้นกับ3อย่าง นะฮะอย่างแรกก็คือราคาของเหล็กเอง นะครับถ้ามีการปรับขึ้นราคาสแตนเลสก็จะปรับขึ้น อย่างที่2คือราคาของโครเมียม นะครับถ้าราคาโครเมียมปรับขึ้นราคาสแตนเลสก็จะปรับขึ้น แล้วก็ที่สำคัญและสำคัญมากๆคือ นิกเกิล
ค่ะ
นะครับนิกเกิลเนี่ยถึงสแตนเลสทั่วไปเนี่ยนิกเกิลมันจะมีอยู่ประมาณสัก 8% แต่เป็น 8% ที่แพงมากๆคือนิกเกิลมันต่อตันแพงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการผสม
อืม อืม
หรือการทำพวกนี้มันจะทำให้ราคาสแตนเลสแพงมากขึ้น แล้วถามว่า ทำไมราคานิกเกิล ถึง มีผล ให้ราคาสแตนเลสขึ้นหรือว่าทำไมราคานิกเกิลถึงสูงขึ้นณปัจจุบันและสูงขึ้นเรื่อยๆนะเหตุผลของมันก็คือ มันใช้ในแบตเตอรี่ EV อะครับ
อ๋อ
มันคือแร่ธาตุตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้า EV ยิ่งขยาย
ค่ะ
นิกเกิล แร่ธาตุเนี่ยหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่ฟิลิปปินส์ ใช่ไหมครับที่อินโดนีเซียที่อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนคนมันใช้งานมากขึ้นมากขึ้นราคามันก็สูงขึ้นครับผม
ค่ะฟังดูจากตรงนี้คือมันประกอบไปด้วยธาตุ3อย่างเหล็กโครเมียมนิกเกิลแล้วปรากฏว่าถ้าเกิดเหล็กราคาขึ้นสแตนเลสก็ขึ้นถ้าโครเมียมขึ้นก็ราคาสแตนเลสก็ขึ้น
ขึ้น
นิกเกิลขึ้น มันก็ขึ้นคือยังไงมันก็ขึ้น
ครับ
<chuckles>
คือมันมีช่วงลงด้วยครับมันมีอย่างเช่นเมื่อของบ้านเราน่าจะสัก
ค่ะ
4-5 ปีที่แล้วที่ก่อนที่จะเกิดโควิดหรือว่าก่อนที่จะเกิดสงครามยูเครนนะครับมันก็ราคาเหล็กก็จะค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นช่วงนั้นราคาสแตนเลสก็จะค่อนข้างต่ำใช่ไหมฮะพอมันเริ่มเกิด เรื่องโควิด ใช่ไหมฮะคือโควิดเนี่ยพอมันมีเขาเรียกอะไรนะมันมีโรคระบาด ส่วนใหญ่เนี่ย เรื่องอาหาร ราคาจะขึ้นก่อนต่อไปก็จะคือพวก commodity ทั้งหลาย ใช่ไหมครับซึ่งสแตนเลสวันนี้เราจัดอยู่ในหมวดของ commodity ทำให้เนี่ยราคาขึ้นมาตั้งแต่มีโควิดนะครับ
ค่ะโอ้โฮ ค่ะถ้าอย่างงั้นเนี่ยถ้าเป็นมองทั้งภาพรวมปี65คืออะไรที่มันเป็นปัจจัยหลักๆที่มันมีผลต่อราคาทั้งเหล็กโครเมียมนิกเกิลก็ส่งผลต่อสแตนเลสเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
หลักๆเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่า สงครามยูเครนทำให้เหล็กแพงขึ้น
ค่ะ
มากๆนะครับเพราะอย่าลืมว่ายูเครนกับรัสเซียเนี่ยเป็นประเทศหลักในการส่งออกเหล็ก อันนี้คือส่วนใหญ่คนถ้าไม่ได้อยู่ในวงการจะไม่รู้ว่ายูเครนเนี่ยส่งออกเหล็กเยอะมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีราคาเนี่ยเริ่มตั้งแต่มีสงครามยูเครนราคาสแตนเลสก็มีการปรับขึ้นมา
โอ้โฮ
ซึ่งไป peak สุดๆเลยก็คือช่วงประมาณเดือน5เดือน6ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ค่ะ แล้วราคามันลงมาได้ยังไงอะคะ
ก็ปัจจัยพื้นฐานนะครับก็ทุกอย่างมีขึ้นก็ต้องมีลงนะผมว่ามันก็เลยมองว่าตอนนี้เป็นการปรับฐานมากกว่า เดี๋ยวก็ ถ้า คือก็มองว่าถ้าประเทศมันเปิดมากขึ้น นะครับ ถ้าประเทศเปิดมากขึ้นจีนเริ่มผ่อนคลายนโยบายการกักตัว นะครับทุกอย่างเนี่ยเริ่มกลับไปเป็นเหมือนเดิมการใช้มันก็จะมากขึ้นการบริโภคมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็น่าจะขึ้นตามตลาด นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นนิกเกิลเนี่ยยิ่งช่วงนี้เนี่ยทั่วโลกเลย รณรงค์ในการใช้ รถ EV ใช่ไหมครับนิกเกิลเนี่ยมันอยู่ในแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นยิ่งใช้แบตเตอรี่เยอะนิกเกิลก็จะยิ่งใช้เยอะครับผม
EV ค่ะอ๋อจากนี้ไปเทรนด์ราคาสแตนเลสเนี่ยก็น่าจะปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ ส่วนใหญ่แล้วสแตนเลสเนี่ยมันส่งมาจากประเทศไหนอะคะประเทศไหนเป็นผู้ส่งออกอันดับต้นๆนะคะ
ตอนนี้ถ้าประเทศที่ส่งออกเป็นลำดับต้นๆนะครับก็คือประเทศจีน ครับถ้าเป็นตัวสแตนเลสแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
ถ้าตัวเลขผมไม่ผิดเนี่ย ทั่วโลกเลยตอนนี้เอเชียน่าจะใหญ่ที่สุด ครับเอเชียน่าจะใหญ่ที่สุดคือหลักๆก็จะอยู่ที่เกาหลีอินโดนีเซียแล้วก็จีน ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ยุโรปก็จะมีแต่ยุโรปส่วนใหญ่มันจะเป็น
อา
consumption อยู่ในประเทศเขาเองอยู่แล้ว ส่งออกไม่ค่อยเยอะครับผม
ค่ะ ค่ะทีนี้ทางด้านของ TG Pro เองเราในฐานะที่เป็นทั้ง ผู้จัดจำหน่ายด้วยแล้วก็ผู้นำเข้าด้วยแล้วก็เอามาเพื่อผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายด้วยตรงนี้เนี่ยเรารับมือความเสี่ยงด้านใดยังไงบ้างเนี่ยคะ
เรื่องความเสี่ยงทางด้านราคานะครับคือตอนนี้เราเป็นนโยบายของผู้บริหารที่เราจะ 80-20 ก็คือเราซื้อของ 80% โทษนะทั้งหมดเนี่ย 100% ที่เราซื้อ 80% คือเราต้องมีออเดอร์อยู่ในมือแล้ว นะครับส่วน 20% เนี่ยคือเผื่อว่าระหว่างทางเราจะสามารถขายได้เพิ่มมากขึ้น ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเสี่ยงทางด้านของราคาขึ้นราคาลงเนี่ยจะมีอยู่ประมาณแค่ 20% จากยอดขายทั้งหมดครับผม
อืมค่ะแล้วเราก็มีการส่งออกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะเราเป็นส่งออกเป็นตัวไหนยังไงคะ
เราก็ส่วนใหญ่เราส่งออกไปประเทศหลักๆจะเป็นอเมริกากับทางยุโรปครับผม
อ๋อ
ครับของอเมริกาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราขายเยอะก็คือท่ออุตสาหกรรมอาหาร อย่างที่บอกก็คือ มันแทบจะเป็นอุตสาหกรรมที่เป็น recession proof อันนี้คือเวลาเราคุยกันเพราะว่า อุตสาหกรรมเนี่ยยังไงคนมันต้องบริโภคมันต้องกินมันต้องใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะมี ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะมีการชะลอตัวบ้าง นะครับแต่คนเนี่ยมันยังต้องกินนมกินยากินทุกอย่างซึ่งท่อของเราเนี่ยอยู่ในทุกกระบวนการของ การผลิต
ค่ะ
ครับ
อา
ที่อเมริกาส่วนที่
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ ค่ะ
ครับ
ค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรกับเศรษฐกิจยังไงยังไงเราก็ต้องทุกคนก็ยังต้องใช้สแตนเลสในชีวิตประจำวันต่อไป
โฆษณา ใช่ครับก็คือ ถูกต้องเลยครับคือทุกคนก็จะต้องใช้อยู่ปกติทั่วไป ซึ่ง ตัวเลขเนี่ยที่ผมเคยมีคือประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย จะใช้สเตนเลสอยู่ต่อหัวต่อคนประมาณ 18-22 กิโลต่อหัวต่อคนต่อปี
เยอะอา <chuckles>
ครับแต่ถ้าประเทศอย่างบ้านเราเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ประมาณ เมื่อหลายปีที่แล้วน่าอยู่ประมาณสักเกือบ
ค่ะ
4 กิโลต่อคนต่อปีครับ
อืม ค่ะอ๋อ
ซึ่
ค่ะ
งอัตราการใช้เยอะมากครับตอนนี้เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้เรียนทั้งจะเป็นเหล็กก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยใน process ของการผลิตอุตสาหกรรมที่เป็นทางด้าน อาหารหรือทาง hygiene เนี่ย เขาก็ต้องเปลี่ยนจากเหล็กมาเป็นสเตนเลส
ค่ะอืมจริง ค่ะเพราะฉะนั้นโดยรวมสำหรับปี2565เราบริหารต้นทุนยังไงบ้างอะคะ
ของปี 2565 จริงๆเราบริหารต้นทุนเนี่ยเราพยายาม ไม่เก็งกำไรครับเราพยายามไม่เก็งกำไรจากตัววัตถุดิบ เพราะว่าคือทุกคนเนี่ย พยายามมีความรู้สึกว่าเฮ้ยราคาเหล็กขึ้นเหล็กขึ้นเหล็กขึ้นต้องตุนต้องตุนต้องตุนเพื่อ
อืม
ทำให้ หนึ่งไม่ขาดของเวลาลูกค้าต้องการสองก็คือทุกคนมองว่าขึ้นหมด ใช่ไหมพอขึ้นหมดเนี่ยทุกคนก็จะมีการกักตุนแต่ถามว่าอย่างที่บอก คือราคามันมีขึ้นก็มีลงเราก็พยายามว่าโอเค เราเก็บของนะแต่เราจะเก็บแค่ประมาณสัก 20% จากที่เราปกติเคยขายได้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอย่างช่วงราคาขึ้นก็มันก็กำไรดีอันนี้ยอมรับแต่พออย่างช่วง
ค่ะ
3-4 เดือนที่ผ่านมาที่ราคามันลงเนี่ยถามว่าผมว่าผู้ผลิตเหล็กหรือคนที่ใช้เหล็กทุกคนในประเทศหรือในโลกเนี่ยก็ขาดทุนจากสต็อกที่ตัวเองซื้อเข้ามาแพงเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยเราจะทำยังไงให้มัน matching แล้วโดนไม่เยอะ หรือมีผลกระทบให้น้อยที่สุด
อืม ค่ะ อืมทั้งที่สแตนเลสจริงๆคือเหมือนกับเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเป็น recession proof ก็คือแบบมันช่วยมันไม่ว่าจะสถานการณ์เศรษฐกิจเป็นยังไงมันก็ยังใช้ต่อไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่างงี้ความเขาเรียกว่าผลกระทบหลักหรือว่าความท้าทายหลักที่มีผลต่อการดำเนินงานของบริษัทเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องอะไรคะเพราะว่าเราจับในสินค้าที่แบบยังไงเศรษฐกิจเป็นยังไงมันก็ต้องใช้อยู่เนี่ยค่ะ
คือต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าบริษัทผลิตสินค้าหลายรูปแบบครับ ตะกี้ที่ผมพูดเนี่ยก็คือในเชิงของอุตสาหกรรมที่เป็นของอาหาร แต่กลับมาถ้าสมมุติวันนี้มันเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้ในการตกแต่ง หรือว่าอุตสาหกรรมพวก ตึกพวกอสังหา คือตรงนี้ก็จะเป็นผลกระทบโดยตรงถ้ามันมีวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเราก็จะหยุดสร้างหยุดผลิต
อ๋อ
ถูกไหมครับ ตรงนี้เราก็จะมีปัญหาว่าถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจมีปัญหาขึ้นมาในส่วนของภาคนี้ก็จะชะลอตัว นะครับแต่อย่างที่บอกในส่วนของหลักๆที่บริษัทขยายการทำตลาดหรือการมียอดขายที่ออกต่างประเทศมากขึ้นเนี่ยเราเน้นไปทางด้าน
ค่ะ
ของที่เอาไปใช้ในงานอุปโภคบริโภคเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงเรา
ค่ะ
พยายามไม่ให้ วิกฤตเศรษฐกิจโลกหรือว่ามันจะเกิดขึ้นที่ไหนก็แล้วแต่ มามีผลกระทบมากนัก อันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองเนี่ย ถ้าไม่ได้เกิด
ค่ะ
recession ทั้งโลก มันมีตลาดอยู่ทั่วโลก พอมันมีตลาดอยู่ทั่วโลกเนี่ยเราก็มีการวางแผนว่า ตอนนี้เราลูกค้าหลักๆก็คือจะเป็นอเมริกาจากทางยุโรปนะครับตอนนี้ พอน้ำมันขึ้น ตะวันออกกลาง งานดี เราก็เริ่มอย่าบอกเริ่มเราวางแผนไว้อยู่แล้วว่าเราก็เดินทางไปคุยงานตะวันออกกลางแล้วอะไรแล้วซึ่งปีหน้าเราก็ คาดว่าจะมียอดมาจากทางตะวันออกกลางเหมือนกัน ครับ
ค่ะ
เพราะเราเองเราก็เป็น approved vendor list ของพวก Aramco ที่ทางตะวันออกกลางครับ
อ๋อค่ะ
เพราะเราผลิตท่อ high pressure อะไรพวกนี้ด้วยครับผม
ค่ะอะทีนี้ต้องถามต่ออีกว่าแล้วอย่างงี้สัดส่วน ในต่างประเทศกับในประเทศเนี่ยเป็นยังไงอะคะของบริษัท
ตอนนี้ครับตัวเลข exact เนี่ยประมาณ82กับ 18% คือขายในประเทศ 82 ขายต่างประเทศ 18 นะครับปีหน้าก็คือปี
ค่ะ
66 เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ประมาณ 70 กับ 30 แล้วก็ปี 67 เนี่ยผมพยายามทำให้ได้
อะ
50-50
ค่ะอืมก็จะค่อยๆเพิ่มสัดส่วนต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น
ใช่แล้วก็ตัวในประเทศเองเนี่ย ต้องบอกตรงๆว่าเราก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ มากนักกับเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้แต่เราก็ตั้งตัวเลขว่าน่าจะขยายตัวแต่ไม่เยอะ
อือฮึ ค่ะ อืม
ประมาณเราตั้งประมาณ 5-6%
ทีนี้มองสำหรับปี ค่ะ ค่ะทีนี้มองสำหรับปี 2566 คือตอนนี้เราต้องประเมินสถานการณ์แล้วล่ะว่า เราจะต้องรับมือกับเศรษฐกิจปีหน้ายังไงเอาในต่างประเทศเรามองยังไงปัจจัยที่มันเกี่ยวพันกับทางด้านของตัวสแตนเลสเนี่ยค่ะกับแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจของเราอะค่ะ
คือ ผมเคย ให้สัมภาษณ์ไปนิดนึงก็คือถ้าวันนี้สงครามยูเครนไม่จบ นะครับหรือไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นเนี่ยยังไงราคาเหล็กงานสแตนเลสไม่มีทางลงอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับคือถามว่าผมไม่ได้ดีใจที่เกิดสงครามแต่ว่าสงครามมันทำให้ราคาพวกนี้มันขึ้น นะก็ถ้ามีการหยุดสงครามอาจจะมีการปรับตัวของงานสแตนเลสหรืองานเหล็กในโลก
ค่ะ อืม
ปรับลดลงนะครับอันนี้ก็น้ำมันเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับ อื่นๆก็ต้องรอดูอเมริกาว่าท่าทีในเรื่องของเรื่องนโยบายอัตราดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย ค่ะ
ครับแล้วก็การขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจของยุโรปที่เขามองว่าปีหน้าจะเกิด recession เนี่ยตั้งแต่ quarter แรกหรือ quarter ที่2เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง แต่ถึงกระนั้นก็ตาม เราเองเนี่ย คือเราวิ่งงานโปรเจกต์ไว้เยอะ คือเรามีงานวิ่งงานโปรเจกต์ที่มันเป็นพวก high pressure tubing ที่ในยุโรปค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเราก็กำลัง in talk กับหลายที่เพื่อจะได้รับงานโปรเจกต์อยู่ ซึ่งเรามองว่าตัวเลขที่เราตั้งไว้ของปีหน้าของต่างประเทศเนี่ยไม่น่า miss target แล้วก็น่าจะดีกว่าที่เราวางไว้ด้วยซ้ำครับ
ค่ะแล้วเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนล่ะคะ
อัตราแลกเปลี่ยนเราก็มีการซื้อ forward ทั่วไปครับไม่ได้เป็น สาระที่สำคัญมากนักแต่เราก็จะพยายามว่า เรามี fix อย่างช่วงที่ ค่าเงินมันขึ้นไปสูงมากๆเนี่ยเราก็พยายามไม่คือเรา fix ขารับแต่เราไม่ได้ fix ขาเข้าเอ้ย fix ขาออก นะครับประมาณนี้
ค่ะ
อัตราแลก
จริงๆแล้วปี66เรากังวลปัจจัยเรื่องไหนมากที่สุดอะคะ ในแง่ความกังวล
ปี66ในแง่ความกังวลนะผมกังวลในประเทศมากกว่า ครับผมมีความกังวลเรื่องการขยายทางด้านเศรษฐกิจของในประเทศมากกว่า
ค่ะ
เพราะต่างประเทศเนี่ยยังไง
ค่ะ
มันไม่มีทางมี recession หรือว่ามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจทุกทวีป
อา ใช่ๆเพราะเราก็มีการกระจายตัวไปยังที่ต่างๆ
เพราะฉะนั้นเราก็มอง ใช่เพราะอย่างปีหน้าเนี่ยถึงเราจะพยายาม เราคิดว่าเราได้งานจากอเมริกาแล้วใช่ไหมครับเราก็คิดว่าเราได้งานจากทางยุโรปแล้วแต่วันนี้เราก็หากับ
อืม
ทางตะวันออกกลางมากขึ้นแล้วก็น่าจะ quarter ที่2ปีหน้าเราน่าจะได้งานจากออสเตรเลียเหมือนกัน
ตะวันออกกลาง ค่ะ อา ค่ะโอเค
เราก็พยายามกระจายความเสี่ยง
อา ค่ะ ทีนี้มันมีงานวิจัยออกมาบอกว่าสแตนเลสเนี่ยอีกหน่อยในอนาคตอาจจะมีตัวคาร์บอนไฟเบอร์เข้ามาแทนที่เพราะว่ามันก็น้ำหนักเบาเหมือนกันแถมจะเบากว่าด้วยตรงนี้มองยังไงบ้างอะคะ
ผมไม่ได้มองว่ามันจะสามารถเข้ามาแทนที่ได้ใน 20-30 ปีนี้ครับ เพราะอย่าลืมว่าตัวคาร์บอนไฟเบอร์ถึงจะเบากว่า แต่ก็มีราคาที่แพงกว่าค่อนข้างสูง นะครับ อย่างที่สองคือการใช้งานของมันเนี่ย
อ๋อ
คาร์บอนไฟเบอร์ไม่สามารถรับงานโครงสร้างหรืองาน structure ได้
ค่ะอา มันได้แค่ยานยนต์
มันได้แค่
เบาๆ <chuckles>
มันการใช้งานของเขายังจำกัดอยู่ อันนี้เท่าที่ผมมีความรู้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้คิดว่ามันจะเข้ามาแทนที่ ผมมากลับ มองว่างานสแตนเลสจะยิ่งขยายมากขึ้น เพราะการใช้งานของเหล็กจะน้อยลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
เพื่อ หลาย ๆอย่างคือจะความหรูหราก็ดีหรือว่า
ก็ ค่ะ
จะเป็นไลฟ์สไตล์ของถ้าพูดของคนไทยที่ไลฟ์สไตล์มันเริ่มมีความฮารูฮาราหรือว่าดีมากขึ้นใช่ไหมครับคนก็จะหันมาใช้สแตนเลสมากขึ้น
อา ค่ะ
ครับ
ค่ะอืมเพราะมันมีความเงากว่าเนาะเพราะว่าคาร์บอนไฟเบอร์มันต้องแบบเดี๋ยวต้องมาพ่นสี
ใช่มันเงามันสวยอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ครับไม่ต้องมาพ่นสีคืออย่างปกติใช้เหล็กต้อง
ค่ะ
ทารองกันสนิมแล้วค่อยพ่นอีกรอบแล้วก็พ่นอีกรอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆค่ะ
ไปไปมาๆก็คือเสียค่าแรงด้วยอะไรด้วยก็ใช้สแตนเลสน่าจะสวยกว่า
อื มๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นอนาคตต่อไปของสแตนเลสก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องมีการใช้งานเพิ่มมากกว่านี้อีก
ใช่
ซึ่งก็จะย้อนกลับมาในเรื่องของผลการดำเนินงานของเราที่จะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับของไทยมันน่าจะ เติบโตต่อเนื่องเรื่อยๆก็คือ อย่างของปีหน้าเราก็มองว่าเราอาจจะเติบโตรวมแล้วสักประมาณ 20-25% จากปีนี้นะครับจากปี65ครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะเรื่องของการทำธุรกิจกับฝั่งของอาหรับฝั่งตะวันออกกลางเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า <chuckles> ขอสัมภาษณ์ใหม่วันนี้เรารู้แล้วล่ะว่า
ได้เลยครับ
Trend ของสแตนเลสมันมาแรงจริงๆนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยถึงแม้ว่าช่วงนี้มันจะลงไปบ้างแต่ในอนาคตเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเพิ่มมันก็จะกลับสูงขึ้นมาอีกเพราะว่าความต้องการมันกลับมาพอจีนเปิดประเทศจีนซึ่งเป็นผู้ส่งออกด้วยระดับใหญ่ๆด้วยมันยิ่งแบบช่วยสนับสนุนกันในทุกๆด้านของสแตนเลสด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางตัวบริษัทเองก็จะเน้นตอนนี้เริ่มเติบโตในต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไป
ครับ ใช่
ไม่ค่อยมั่นใจแล้วสำหรับเศรษฐกิจภายในประเทศไทยนะคะก็อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังแล้วลองพิจารณาดูนะคะว่าตอนนี้ในเรื่องของบริษัทเอกชนบริษัทจดทะเบียนก็เริ่มมีการขยายในต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นนะคะเอาล่ะค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางด้านคุณ
ครับผม
X นะคะคุณธนงค์ลีลาประชากุลค่ะผู้บริหารบริษัทไทยเยอรมันโปรดักส์จำกัดมหาชนที่มาให้ข้อมูลกับพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาคุยกันใหม่นะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจในตะวันออกกลางนะคะจริงๆก็อยากรู้แต่ว่าวันนี้เวลาจำกัดนะคะเดี๋ยวรอบหน้าครั้งใหม่แต่ทีนี้เรารู้แล้วแหละว่าในเรื่องของสแตนเลสนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่บางอุตสาหกรรมแต่ตอนนี้มันอยู่ในชีวิตประจำวันเราเลยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่น่าสนใจนะคะก็ยังไงก็ขอบพระคุณสำหรับติดตามนะคะช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืม follow ด้วยนะคะสำหรับรายการ World Watcher จับตาประเด็นโลกกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันพฤหัสบดีนะคะกับทางด้านของสำนักข่าว efinance ไทยมีข่าวมีโอกาสวันนี้ปอมชลิดาพรหมโยธีพร้อมทีมงาน World Watcher และสำนักข่าว efinance ไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ